โอเคครูครับวันนี้จะมาแนะนำเรื่องการใช้ Google Form ในการทำข้อสอบนะครับ ก็จะมาหาวิธีให้มันง่ายที่สุดสำหรับคุณครูนะครับ ก็จากที่ผมได้ดูมานะครับ ว่าอันนี้ก็คงจะง่ายแล้วล่ะนะครับ ก็โดยการที่ถ้าครูมีข้อสอบอยู่แล้ว ผมคิดว่าครูทุกคนมีข้อสอบอยู่แล้วนะครับ ถ้าครูจะมาเปิด Google เอ่อ เนี่ยอย่างเงี้ย มาทำ Google เรียกว่าอะไร มาทำ Google Form ใหม่นะครับ อีกทีนึงเนี่ย แล้วมานั่งพิมพ์ ก็มันก็โอเคใช่ไหมคุณครูก็พิมพ์ได้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าแบบต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ทุกข้อมาใส่ อย่างเงี้ยนะครับ นั่งพิมพ์ข้อสอบต้องมานั่งพิมพ์ตัวเลือกตัวเลือกอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนว่าเอาจากที่คุณครูมีในข้อสอบของครูแหละครับ แล้วมาใส่ใน Google Form เพื่อทำเป็นข้อสอบ เราจะทำยังไง อ่ะ มาเริ่มเลยครับ <coughs> สมมุติว่าอย่างนี้ครับ มีข้อสอบแล้วนะครับ อ่า อย่างเงี้ยมีข้อสอบแล้ว โดยครูมีกขคงเงี้ยนะครับ แต่อันดับแรกก็คือ ข้อสอบเราถ้าเอาแบบที่เอามาให้มันเจ๋งๆเลยก็คือต้องสลับทั้งข้อข้อสอบก็คือสลับข้อด้วย สลับตัวเลือกด้วยนะครับ จะทำยังไง อันดับแรกครับครูก็ลบข้อออกก่อน อ่า ลบข้อออกแล้วก็คลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้ครับ บูลเล็ตตัวนี้ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ อ่า ทำแบบนี้ครับ ผมยกตัวอย่างสักห้าข้อแล้วกันนะครับ แล้วก็มาเลือกเป็น bullet อ่า bullet นะครับ ลบเลขหน้าออกนะครับ คลุมกขคง แล้วก็ทำเป็น bullet นะครับ อ่า ลบออกแล้วทำเป็น bullet คราวนี้เสร็จแล้วก็โอเคได้ข้อสอบที่ครูพิมพ์ไว้ใน Word และใน Microsoft Word หรือที่ครูมีอยู่แล้วเนี่ยครับ ทำเป็นยาวๆอย่างนี้มาเลยนะ ยาวๆอย่างนี้มาเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องแบ่งครึ่งนะครับ เป็นยาวๆแบบนี้มาเลย เสร็จแล้วครูก็เซฟนะครับ เซฟปกติเลยครับ เซฟปกติเลย งั้นผมเซฟวันนี้แล้วกันเอา ข้อสอบทดลองนะครับ แล้วกด save แค่นี้ครับครูก็ปิดเลยครับ ปิดเลยครับ คราวนี้ก็เข้ามาใน Google Google Drive ของคุณครูนะครับ ที่จะทำข้อสอบนะครับ คราวนี้ก็มาที่ Google Drive ครับ ก็โหลดนะครับ ข้อสอบของครูเมื่อกี้ ข้อสอบ ข้อสอบ ข้อสอบทดลองนะครับ โหลดลงมาเลยนะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วพอมาแล้วนะครับ ครูก็ดับเบิลคลิกเลยครับ เครื่องมันก็จะเปิดนะครับ อ่า ครูสังเกตนะครับ มันเปิดจาก Google Doc ก็จริง แต่ว่ามันยังเป็นนามสกุลตรงนี้นะครับ ต้องแปลงนามสกุลนี้ให้เป็นของ Google Doc ก่อนนะครับ โดยไปที่ไฟล์นะครับ ตรงนี้ภาษาอังกฤษน่าจะเป็น Save As นะครับ Google Doc นะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยคือบันทึก Google เป็นเอกสารปั๊บกดเลย <coughs> โอเค คุณยังสังเกตนะครับ ตัวนี้หายไปแล้ว docx นะครับ หายไปแล้ว อันนี้แปลงมาเป็นอันนี้นะครับ ฉะนั้นอันนี้เพื่อเป็นการไม่งงปิดเลยครับ คราวนี้เราจะมาที่จะเอานี้ไปอยู่ใน Google Form แล้วนะครับ ก็กดตอนแรกก่อน ถ้าใช้ของอีเมลโรงเรียนนะครับ ผมโหลดส่วนเสริมมาแล้ว ฉะนั้นครูทุกคนจะมีส่วนเสริมนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นครูที่ยังที่ไม่ได้ใช้ของโรงเรียนนะครับ จะต้องโหลดนะครับ โดย <coughs> ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า add on นะครับ add on แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือส่วนเสริมนะครับ ส่วนเสริมคือตัวนี้ ส่วนเสริม เดี๋ยวกดตัวนี้เลยนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดส่วนเสริมตรงนี้นะครับ อ่า อีกทีอีกที เมื่อกี้เร็วไป ส่วนเสริมนะครับ ตรงนี้ดาวน์โหลดส่วนเสริมหรือ add on ดาวน์โหลด add on นี่แหละครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า F O R M form B U Builder for Doc นะครับ เลือกตัวนี้ โอเคนะครับ เลือกตัวนี้ เลือกตัวนี้ นี่ตัวนี้ for doc ตัวนี้นะครับ for doc กดเลยนะครับ และมันก็จะมีสีสันสวยงามนะครับ ก็คือต้องเป็นตรงนี้ Form Builder for Doc ตัวนี้นะครับ กดเลยครับหนึ่งครั้ง ตรงนี้มันจะขึ้นให้ install ครับผมก็กด install เลยนะครับ แต่ของผมได้ลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ พอลงเสร็จครับ พอมาถึงตรงนี้ ครูก็มาตรงนี้ครับ add on เหมือนเดิม กดส่วนเสริมนะครับ มีตัวนี้ก็ขึ้นมานะครับ กด Form Builder for Doc ตัวนี้กด start เลย รอสักครู่นะครับ อ่ะ มาแล้วครับ เราจะทำเฉพาะข้อเดียวไหม หรือจะทำทั้งหมดนะครับ ก็เป็น full document เลยครับ กด get นะครับ กด get ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ กด get get ปั๊บ อ่า เห็นว่า เห็นไหมครับ เรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกข้อ ถูกต้องนะครับ และตรงนี้ก็คือตัวเลือกเขาก็จะบอกว่าข้อหนึ่งเป็น multiple choice นะครับ ก็คือเป็นสัญลักษณ์เป็น multiple choice นะครับ แล้วคราวนี้ครับ สมมุติ สมมุติ สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติถ้าครูคิดว่า เอ้ย จะเพิ่มข้อหนึ่งนะครับ ก็ได้ครับ ก็เพิ่มเลยนะครับ สมมุตินะครับ วันพุธ วันพุธสีอะไร อ่า อย่างนี้นะครับ แดง เขียว ส้ม น้ำเงินนะครับ แล้วก็ใส่ bullet เหมือนเดิมนะครับ ตัว bullet อยู่ไหน อ่า bullet bullet นี่ตัวนี้ bullet นะครับ ใส่ bullet เหมือนเดิม แค่นี้ครับ แล้วก็กด get ใหม่ ปั๊บ เมื่อกี้หกข้อใช่ไหมครับ อ่า เจ็ดข้อแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้ถึงเอาไปใส่ Google Form แล้วนะครับ ก็ import นะครับ import select อ๋อ ยังไม่ได้ create เลยต้อง create ก่อน create นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งชื่อ form นะครับ ก็เป็น สมมติเป็นข้อสอบกลางภาคเรียนที่ หนึ่ง สอง ห้า หก สี่ เป็นสังคมนะครับ เสร็จแล้วก็กด create นะครับ กดถูกเลย ครับ อ่า ขึ้นมาให้แล้วครับ เรียบร้อย เป็น Google Classroom แล้ว <coughs> กด Import Select เลยครับ อ่า คราวนี้เราก็ไปดูกัน ว่า อ่า เห็นไหมครับ <coughs> ขึ้นมาให้เรียบร้อยเลย นี่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละอันทีละอัน นะครับผม เป็นไง เป็นไง นะครับ เดี๋ยวเรื่องตกแต่งครูก็มาตกแต่งเอาที่หลังนะครับ โดย อ่า ทำไมผมถึงไม่ให้ใส่ข้อนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพูดถึงคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ